โอ้ย
แน่ เป็นจั่งใดบัดนี้ เอาไปเบิดสามกระสอบนะ ฉีดเข้าไปโลดเบิดสามกระสอบนะ ฉีดเข้าไปให้นางโลด ตามหมอกระเป๋าอีกล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละเดือน เรียกหาแต่หมอกระเป๋า อันที่จริงอะ ฉีดมื้อวานก็จบแล้วเนาะ นาง ขอว่านางสิดีเนาะ ถ้าฉีดมื้อวานนี่เนาะ นางผัดบ่ฉีดมื้อวานนี่
ค่ำตอนค่ำกินยาคือว่าส่วง เบามีแฮงเด้ว่า
นางว่าจะกินยา ฟังบ่
บัดตื่นมาภาวนาไปหมดกระโตน บ่ได้มีน้ำมูก บ่ได้มีไปกินหอด ลอยแข้งลอย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย หมอกระเป๋าออกโรงอีกแล้ว
หมอกระเป๋า หมอกระเป๋าก็ออกแต่งาน บ่ได้พัก
หมอกระเป๋านี่คือหมอกระเป๋าถืกกฎหมายเด้อพี่น้อง เฮาบ่ต้องย้านนะ <laughs> ฉีดฟอร์มาลีนเข้าไป
เพิ่นบอกโทรมาครับ หมอเมา
หมอ กลางคืนหมอก็ออกงานเด้อ หมอบ่ได้อยู่เฮือนเด้ กลางคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเด้อ หมอก็ได้
ออกงาน
เออ
เป็นตัวพามา
เป็นตัวพามา
นางไข้ขึ้นแฮงบ่
38
พู้น 38 ก็ห่วย
กินข้าวสองคำ ตื่นมาบ่
วัดไข้วัดความดันพี่น้อง
เฮ้ย จะมาเป็นไข้ต้อนรับต้นเดือนพี่น้องเลย
กำลังตรวจวัด กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือเสียงดัง
หายใจก่อน
วัดความดันว่าความดันเพิ่นปกติบ่ บวกกับตากแดดนำหั้นนะ มื้อวานนี่ก็ตากแดด แล้วก็มันสะสมอากาศร้อนมาเดี๋ยวหลายมื้อ ไปแหย่ไข่มดดงมดแดงมื้อนั้นก็แดดสั่น
ค่าความดันช่วงหัวใจอิ่มตัวคือ 94 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัว
ตั้งไม่ดันนะ
ลงลดไข้ด้วย มันลงไว้
เข้าน้ำบ่
ลดไข้ลงไว้ ปกติเขาก็พก
แล้วไปหาเชือกมา เชือกฟาง
เชือกฟาง ตะกี้กินได้แต่เบียร์
เข้าน้ำพี่น้อง ได้เข้าน้ำ
ได้แต่เบียร์กินหลายๆ ก็ตาย
ข้าวน้ำเกลือ คือบ่เอากระปุกใหญ่โลด
บ่ ตัวนี้ลดไข้เด้ บ่ ตัวนี้เป็นสิต่อให้เด้อ ขอลดไข้ก่อน บ่เสีย บ่ เคยบ่ คือเขาแล้ว คือยาเขาหอมบ่
บ่ นอนอยู่นอกแล้วมันฮ้อน เธอก็เอาหัวมาทางพี้ติ
มันเป็นไงอันนี้บ่
เข้ามานี่ ซักมานี่เท่าใดสิเพิ่งมาย้าน ตุยอีกแล้ว นางตุยอีกแล้ว
เที่ยงโทรหาไอ้ตู้นั่น จักเขาไปเที่ยวบ่ มันก็บ่รับ
ไปเที่ยวบ่
จัก จักหากบ่รับ มื้อนี้วันอาทิตย์ มีเสียงมากขึ้น เจ้าเลยเห็นหมอหรือยัง
โอ้ย ย้านเด้
เห็นหมอ
มื้อหน้าข้อยจั่งสิซัก
มื้อหน้าอีก ถ้าเราจะซักก็ซักไปโลด
ซักนี่แหละ
ย้านเข็ม
เธอหน้ามา เพราะว่าหมอน่ะอีเวนต์หลาย มื้อไปอยู่แปดบ้าน
มีนอนบ่ได้ไปแปดบ้านนะ ไปกลับมา
คือลอยแต่เด้พี่น้องเอ้ย แขนขานี่
พอไปยังก็ลง
แล้วก็ไปต้มข้าวให้มันเด้อ ต้มข้าวใส่น้ำเกลือ แล้วสิมาใส่น้ำตาลจักหน่อยกินแบบตื่นมาลงกินข้าวเหนียว ถามปานีนะ แล้วมีข้าวเจ้า
บ่ สิไปซื้อจกเอาโลด
บ่ได้กินข้าวบ่
อ๋อ กินสองคำก็คือมาลง
สิไปซื้อจกเอา
มันบ่แซ่บนะจก
ต้มข้าวอันนี้นะ บ่ได้อยากต้ม ต้มเจ๊เอเล่ ตำสิใส่ ต้มสิใส่น้ำหลายๆ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กัน สิจอตัวนั้น
ใส่กระปุกน้อยพี่น้อง เบิดกระปุกน้อยก็สิมาใส่กระปุกใหญ่ต่อ อันนี้คือมันลดไข้ กระปุกตัวนี้ลดไข้
ยำ ยำ
เอาเด้อ
เอาแต่ในรถนั่นแหละ
เปลี่ยนเป็นถุงใหญ่ล่ะ ปะไว้อยู่ ชูกำลังใส่ต่อ เมื่อกี้นี่ลดไข้ บัดนี้ใส่ชูกำลังต่อ พี่น้องเอ๋ย
ยังบ่แห้ง
โอ้ย
เปิดรถเปิดเรียก
มันคือว่ามันลอยเขาเรากระดูกหรือได้แล้วลอยโลด
บัดสิเป็น ไหลเงินมาคุณหมอ
แม่ได้ไปไกลเลยนะ เอาไปเมื่อเพื่อนคน
สิไปต่ออยู่บ่นี่
ที่เมื่อมันแดด นู่นมาเอารถคนบ่ได้ หมอบ่อยู่ หมอบ้านห้วยกลางจะไปไส โอ้ย ตายแล้ว
นี่เดิน
บอกสี่เด้อ เมื่อไหร่นะ ห้องบุญเด้อมันก็แล้ว
720 บาทพี่น้อง เกือบ 1,100 ทั้งหมดก็ 700
จะมานอนเป็นไข้ต้อนรับต้นเดือนนี่นะ มันบ่ได้ไว้นะคะ ทำมาหาแดก ไม่มีอะไรกินนะคะ
ทำมาบ่ได้นะ บ่มีแฮง บ่สักลงแล้วมีแฮงทำมาหากินได้
กินไป ซดข้าวต้ม
โอ้ย มาลอยลอยลอยเนาะ อันนี้ต้องได้พึ่งหมอกระเป๋าจ้า ว่าในตัวช่วงตื่นมาไว้ตากหมอรู้นะ
ช่วงไปอาบน้ำ
แบบมันบ่มีเรี่ยวมีแรงเลยนะพี่น้อง แขนขาเนี่ย มันแห้งเด็ดๆๆๆ แล้วมันก็ลอย โอ้โห อันที่ให้น้ำเกลือนี่คือน้ำเกลือชูกำลังของมันเมื่อย อันน้อยๆ นะลดไข้นะ เราขายแบบบ่ได้ฉีด เข้าเส้น ฉีดผัดเค็ม เฮ้ย น้ำตาลให้นะเธอ
น้ำตาล
กินข้าวกับน้ำตาล อันนี้มีชีหวานๆ มันกินมาลง มันยังเป็นไข่เลย กินต้มข้าวต้มแล้วใส่น้ำตาล เมื่อกี้นั่นทำอะไรแซ่บมาก
อ๋อ ยังเลยมา
มีนั่งเสาว่านั่งสิเฮ็ดขนมจีน
นางเพิ่งตื่นตอนแชทไปถามน่ะว่าตื่นแล้วบ่ นางเพิ่งตื่นหว่างนี้ หว่าง 11 โมง 12 หว่างเกือบเที่ยง นางสิทันได้เฮ็ดบ่ นางสิบ่เฮ็ดยามมื้อแลง
ตาย ลงมาแล้วก็ไปเก็บต่อ
ข้าวโพดสามคนมาก ข้าวโพด ก่อนหมู่
อากาศก็ว่าซั่นพี่น้อง อ้ายแดดให้เป็นวืนวืน มันฮ้อน ฮ้อนแฮง บ่ให้คนอยากตายจั่งใด
บ่ฮ้อนเป็นง่วงเลย ง่วงเป็นคน นี่เป็นเสือ
ข้าวน้ำเกลือแล้วก็เศร้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พักผ่อนค่ะ เออ
เว็บอยู่นี่นะ เว็บอยู่นี่ต้องว่าเข้ามาหลายอีหลี
จำของใครก็เป็น
เกมนี่ โคตรอีหลี
หาลมนะ ลอยลอยลอยกัน เกลือก็สิบวมน้ำเกลือแล้วมัน แบบมันเมื่อย มันลอย มันบ่มีแฮงนี่คือเฮาอันเป็นไข้เลือด
สองกระปุก
เป็นไข้ยุง ไข้มาลาเรีย ไข้เลือดออก อาการมันก็เมื่อย ตัวเคยเป็นไข้มาลาเรียเทื่อหนึ่งเนาะ เป็นไข้เลือดออกเทื่อหนึ่ง ไข้เลือดออก โอ้ย หนักแฮงตอนเราไปกรุงเทพฯ พอเป็นไข้ ไข้แล้วกินยาอะไรก็ลด ลดแล้วก็ไข้อยู่หั่นเกือบเป็นอาทิตย์ จึงเขาได้พาไปหาหมอ ตายเลือดออก มันกำลังเป็นจุดแดงๆ แถวอันนี้
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็นอนเข้าน้ำเกลือไปพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
ผม หมอกระเป๋าจ้างานนี่ บ่ไหวแฮง อันนี้ใส่สู้กำลัง เนาะ ก็สิถามว่าทำไมเป็นไข้ได้ใส่น้ำเกลือ มันก็สิมีน้ำเกลือลดไข้เนาะพี่น้อง อันนี้นะคือเมื่อย ใส่น้ำเกลือ ใส่ยาแบบมันมีแฮงนะจ๊ะพี่น้อง
โอเคจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง
หายค่ะ ก็เส้นไปถอดน้ำเกลือแล้วก็เซาดอก